อันนี้น่าจะเป็น
CX for everyone
CX for everyone ตัวแรกไหมผมว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับกล่องเนี้ย คือ
สวัสดีครับพวกเราโซเนน
ครับอ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะพี่
วันนี้เราจะมา react ครับ
ครับ
กับFoxbrush
จิ้งจอกเก้าหางของเรา
ใช่
นารูโตะ
อันนี้ไม่นารูโตะ แต่ว่าอันนี้ทีมสีเนี่ย
<laughs>
ทีมสีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนคาเมนไรเดอร์กีส
ใช่
ครับผม
เหมือนจริงๆ
เหมือนจริงและเหมือนทุกร่างด้วย
ถูก
ร่างขาวร่างดำร่างทอง
สีขาวสีทองสีดำนี่คือ
yes
มีแบบว่า
ครับ
บางส่วนที่ detail เนี่ยคล้ายๆกับสีของร่างของกีสหลายอันมากๆ
ใช่
แล้วก็
ในหัวจะเล่นมุกแล้วอันนี้
ไม่ใช่กีสแบบนั้นครับ
เราไปดูวิดีโอกันดีกว่าครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ครับผม
ครับ
ベイブレード X で遊ぶ際は
อันนี้
スタジアムを地面に置き
เวลาเล่นเบเบดต้องวางเล่นกับพื้นนะครับให้ห่างๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเบเบดเสยคางสวัสดีครับ
พวกเราโซเน่น
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ช่องเอาเชื่อไว้เนี่ย
เขาเปลี่ยนพิธี